ทานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากขาบวนรถและโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท,างท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขาบวนรถ 埋葬。<My>